สวัสดีครับ ผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ โอ้ พาพี่น้องมาดูไอ้หนุ่มตี๋จากแดนมังกรเล่นวัชพืชครับ แล้วก็มีรถไถคูโบต้า L5018 12 ล้อพี่น้อง FYH 360 โอ้ ไปดูใกล้ๆ ก่อน โอ้ แฉะเลยน้อง แฉะเลย ลอกผักตบครับ โอ้ ผักแหน แหน ลอกแหน 200C ครับ โอ้ ดึงวัชพืชมาพี่น้อง Sany SY 200C นี่ครับ โอ้ ไม่ใช่น้อยนะ <laughs> ต้องดึงแล้วก็ใส่ 12 ล้อ เอาไปทิ้งตรงไหนป๋า ทิ้งไสล่ะ <laughs> นี่ครับ โอ้ บ่อนี้หรือว่าอ่างเก็บน้ำ หรือว่าสระใหญ่ ประมาณ 20 ไร่ได้ครับนี่ มิตซูบิชิครับ CM50 คอมมันเร็ว 158 พลังม้าครับ K3V ตัวเดินคายาบ้า <laughs> โอ้ ผู้ช่วยแล้วผู้ช่วยวัยรุ่นครับนะ วัยรุ่นทั้งหมู่บ้านมาช่วยกันดึงอยู่ เดี๋ยวไปดูอีกมุมหนึ่งครับ โอ้ 360 12 ล้อ บารมีทวีทรัพย์ บารมีทวีทรัพย์ เสี่ยแปดจัดให้ครับ โอ้ ปึ๊บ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  ดึงครับดึง เดี๋ยวไปดูว่ามีชาวบ้านช่วยกันไหม ช่วยกันเยอะครับ ลองเดี๋ยวดูก่อน โอ้ มันแฉะไปหมดเลย ดึงมาแล้วก็ตักครับ ส่วนทรงองค์เอวก็ยังเปรี๊ยะอยู่ครับ สำหรับ 200C คันนี้ ดึงมาครับ เอาเชือกดึงมา ฝั่งนู้นก็สะอาดสะอ้านดีครับ เดี๋ยวจะตักครับจะตักขึ้น12 ล้อ เอ๊ะคันนี้น่าจะ ประมาณ 4,000 กว่าชั่วโมงครับ 4-5,000 เลยพี่น้อง ก็ยังโอเคอยู่ครับ โอ้ <laughs> เริ่มจะล้วงอีกแล้ว ร่วมด้วยช่วยกันครับ เพื่อจะได้เก็บน้ำได้ดี เดี๋ยวดูหลายๆมุมครับพี่น้อง โอ้ตรงนี้เดินไปไม่ได้เนี่ย <laughs> นี่ครับ เอ๊ะมันแหนบ่เนี่ย เอารถไถดันเลยครับมา ดันมา ร่วมด้วยช่วยกันครับ อ๋อ โอ้เล่นกระจายเลยครับ360สวัสดีครับ โอ้ ช่วงล่างยังเต็มครับ ใบแท็ก 80 เซนโรลเลอร์7ตัว แคเรีย2 การ์ดข้างละตัว ตัวเดินคายาบ้า ออกมันเร็วครับ ดูแลโดยแม็กซานี่ ปัจจุบันเนี่ย ค่าตัวอยู่ที่ 3,900,000 นะครับ รุ่นนี้ 204โอ้แหนแหนแหน ไม่ใช่ผักตบครับโอ้แหนนี่ คือจะแพร่พันธุ์เร็วมากครับ โอ้ ฝั่งนู้นก็เยอะครับ อ๋อ ไม่เต็มง่ายเนาะ ไม่เต็มง่าย สนใจสอบถามได้นะครับ บูมอาร์มเชื่อมนอกเชื่อมในเสริมด้วยสามแฉก โอ้ <laughs> เต็มหัวเลยพี่น้อง หลบก่อน ได้แต่น้ำมาเนี่ย นี่ตักไม่ได้เต็มเนาะ มันต้องเอารถคีบมาดึงพี่น้อง ไม่ใช่น้อยเนี่ย 0.93 ลูกบาศก์เมตรสำหรับ bucket ของเขา ล้างรถไปในตัวครับ 20 รถขนาด 21 ตัน ฝนก็จะมาพี่น้อง ฝนจะมาอยู่ โอ้ ร่วมด้วยช่วยกันครับ นี่เป็น เรียกว่าบ่อน้ำนี่ใช้ประปาหมู่บ้านนะครับ โอ้ ดูน้ำครับ เซ็ตช่วงล่างใหม่เลย สนใจก็เข้าดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์ หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck 0982723752 สนใจ Sany ก็แม็กซ์ Sany ครับ อยู่โซนบุรีรัมย์ก็ไปดูได้ครับที่สุรินทร์นะครับ ศูนย์สุรินทร์มีอยู่ โอ้ น้ำจะออกทางไหนเนี่ย ไม่ค่อยได้เยอะครับ ค่อนข้างจะทำงานยากเพราะว่ามันเป็นวัชพืชนะ ลอยน้ำครับ โอ้ยยังไม่เต็มพี่น้องยังไม่เต็ม ตักเรื่อยๆครับตักเรื่อยๆ โอ้12 ล้อคันนี้รอครับนะ360 เทก้า จริงก็ หน้านี่เป็นจิก้ากันเลยนะพี่น้อง ยูโร3กว่าจะเต็มนี่เยอะครับนะ ว่าน้ำเยอะ360เจอกันหนุ่มตีจัดให้ ไปครับร่วมด้วยช่วยกัน น่าจะอีกหลายวันพี่น้องถึงจะโอเคครับเนี่ย จะหมดไหมเนี่ยเยอะครับเยอะ โอ้ ฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ